กราบสวัสดีมิตรรักแฟนๆดัมมี่แลนด์ทุกคนครับมาพบกับผมสแมนเช่นเคยเด้อ วันนี้มากับทุน 112 MVP วันนี้มา หลายเติบ เหมือนเดิมนะทุกคนมาดูแผนที่เหมือนเดิมเลยเนี่ย ต่อไป มาจอง วิน3นะครับ <coughs> ด่านต่อไปเหลือเวลาอีก70ชั่วโมง วันนี้มากับโค้ดเหมือนเดิมนะทุกคนนะ มากับโค้ดเหมือนเดิม ชนะ15สปิน60ไปเบิ้ง ทดลองงานเบิ่งกันนะ แตกให้กูละแม่50หมุน ลุย อย่าบอกเลยว่าบ่มีหยัง ตายกู เฮ้ย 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 เฮ้ยมังกรดำมาล่อเยอะจังนะ โอ้ยยังวะ โอ้โหหมุนถิ่มซื่อๆเด้อ10 ล้านมึงดิ โอ้โห เต็มกราฟ24ทุกคนโอ้ย ตัวแพงเขาไงโอ้โห25เลยวะ ตัวแพงมันเข้าในทุกคนเมื่อกี้นะ มึง อึ๊บ โอ้ยเบิดละ อุ้ยเต็มกราฟ รออะไรอีกนะ ก่อนดำมาตี โอ้โห โอ้50หมุน ฟึบ โอ้ยอยากกดออโต้50อีกเลยเนี่ย บ่ลงให้ติ โอ้ยโยย โอ้ยโยยมาว่ะทุกคนมาว่ะ ได้รุ่นนี้แล้วได้กำไรเลยดอกเนี่ย ออกแจกโค้ดอย่างเดียว อุ้ย อุ้ย อุ้ยอย่าเฮ็ดสั่นเถอะ อย่าเฮ็ดสั่นอุ้ย ยังคือเฮ็ดแนวนั้นบาดตาย โอ้เบิดกันเลยแนวนี้ มันบ่มีตัวต่อไงมันสิไปต่อหยังอะ นะ โอ้กูสาอ่านกินแล้ว สิไปต่อหยังไปลงแนวนั้นโอ้ตาย เบิดกันอวสานอาหารเย็น โอ้โหว่าสิมาเร็วไปเร็วแหน่จักหน่อย เบิดเลย กำไรก็บ่ได้ซ้ำ ที่มันหมุนหมุนไปทั่วทีปทั่วแดนเลยเดี๋ยวนี้โอ้ หมุนแบบ บ่มีหยังอ่ะ วืบวืบหายวืบวืบหายอ่ะ เท่าทุนละ เสียอีกซ้ำเนี่ย คันหมุนแนวนี้เสียอีกซ้ำ บ่เหลือ อิหยังอีกบัด ครบแล้ว โอ้กูได้คืน 1.3 นี่นะ 1.30 โอ้ตายประเทศไทย ไป 20 อันชนะ 12 ไป โอ้ลูปเป็นลูปเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมออกไปแจกโค้ดก่อนทุกคนเดี๋ยวมันสิบานปลาย เดี๋ยวผมออกไปแจกโค้ดแป๊บหนึ่ง พี่ๆพิมพ์ตามผมได้เลยเด้อ UCG นะครับ UCG 0 YI 0 YI U1 U1 พี่ๆพิมพ์ตามนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันปึ๊บรับคนละ 35K เด้อ ไปลุยต่อก่อน โอ้ยหยังวะ เฮ็ด ขี้กระตือกโพด กดเองเลยบ่วะ เอ้ามาเฉยว่ะ มึงกอบกู้ให้กูเด้อมึง กอบกู้เงินกูกลับมานะ กลับมานะกลับมานะ อุ้ยไหวล็อกอีก ไหวล็อกโอ้ยอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อ อย่าเด้ออุ้ยเต็มกราบ เออ คูณหาอีกโอ้โห เอ้ยมาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย มึงคือกำไรแล้วเนี่ยมึงคือกำโอ้โหขี่เต็มกราฟเลยทุกคนปึ๊บ อื้อหืออื้อหือเอ เอเฮ้ยเอ โอ้ยเอบ่มา มา โอ้ยอย่าว่าเด้ออย่า โอ้ย23ว่ะ โอ้โดก็ได้กำไรแล้วแหละ เนี่ยได้กำไร19ล้านนะ 19M เนี่ยทุกคน ผมว่า10 12อ่ะ แม่นบ่วะ เฮ้ย มา12 22 19 19ทุกคน นี่ผมได้กำไรแล้วพอแล้วทุกคนวันหน้าค่อยมาจัดกิจกรรม ไอ้ตัวนี้ต่อไงผ่านด่านเนี่ย AI นี่ก็คำนวณจากตรงนี้นำหรือเปล่าผมก็บ่ฮู้คือกัน เนาะถ้าผมกดแบบกดเข้าหน้าปกติเนี่ย บ่ค่อยปานใด นะครับ รหัสเชิญนะทุกคนเด้ออันนี้คือรหัสเชิญผมนะครับทุกคนสามารถเอารหัสเชิญผมไปกรอกได้เด้อใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับก็กรอกเสร็จปุ๊บ รับ 500K เนาะเอาไปต่อยอดกันได้ทุกคนเด้อ โอเคครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วพอแล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ